สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้มาวัดไร่ขิงนะพอดีมีงานพอดีจ้ะมีงานพอดีแม่วาก็เลยแบบขายของเยอะแยะเลยนะแม่วาก็เลยมากิน อ่าขนมจีนจ้ะ น้ำยาผสมนะกะทิกับเอ่อ น้ำยาป่าผสมกันจ้ะแล้วมีผักให้หลายอย่างเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ผักหลายอย่างมีใบแมงลักแล้วก็นี่เลย กระหล่ำกระหล่ำหั่นฝอยแล้วก็ผักกาดดองมีแตงกวา นี่เลย มีถั่วจ้ะถั่วฝักยาวจ้ะ ถั่วงอกจ้ะทุกคนจ้ะ
เอาตังค์สิบบาท
น่าอร่อยมากๆ ให้ใส่ผักกันจ้า กระหล่ำ ถั่วงอก ถั่วฝักยาว
นั่งเลยจ้านั่งเลยจ้า
กาดดองนิดนึงจ้ะ มาอร่อยด้วยกันจ้า สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้พากินขนมจีนจ้ะได้ทาปากอะไรมาฉีกมา
เนี่ย
จะขนมจีน กินด้วยกันจ้าทุกคน
มีได้ยัง มีได้ยัง
น้ำยากะทิผสมป่าจ้ะ
ฮะ
มาอร่อยด้วยกันจ้า
โอ้ยจ้า
มีน้ำไม่ใช่คนจ้ะน้ำลำไยจ้ะน้ำลำไยแล้วก็ลำไยเยอะแยะเลย
กากากาก เมย์ไปไหนอะ
อร่อย มากินด้วยกันจ้า
เมย์ไปไหนอะ ล้างก่อนได้นะจ๊ะ เมย์ไปไหนอะ เด็กกันเลยจ้า
จ้าทุกคน
ฮะ อ๋ออ๋อรู้แล้วเการัดเการัดน่ะ รู้เรื่องรู้เรื่องล้างก่อนนะจะล้างจับกันเลยจ้า
อร่อย
เมย์ไปไหนอะเมย์ ไป มาจ้าไปจ้าไปจ้า
มีแตงด้วยจ้ะ
ไปจ้ากลับบ้านจ้า อืมมีเสียงร้านเลยนะไม่รู้ตัว
ถั่วยาว
นกบอกให้ตังยังอ่ะ ถ้าไม่ไอเดนกบอกให้ตังยัง
ใบแมงลักจ้ะ
ให้ยัง ห้าร้อยห้าร้อยป่ะ
อากาศร้อนก็จะเหี่ยวหน่อยจ้ะ
สี่ร้อยนะ แปดร้อยใช่ไหม เออรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง เออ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  เย็นไปซื้อกับข้าวด้วยเนอะ นี่โต๊ะอะไรวะ
อร่อยมาก
หนึ่งสี่ ฮะหนึ่งสี่โต๊ะสี่ทำไปแล้วยัง นี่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 
ลูกชิ้นจ้ะ
เออแค่นี้แล้วเนาะ
จ้า
เออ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 
นั่งก่อนได้นะจ๊ะร้านเดียวกันเลยจ้าข้าวไก่ทอดสั่งได้นะขนมจีนมีนะพี่
ของของแฟนจะเป็น
นั่งในเลยจ้า
อันนี้หอยทอดจ้ะ
ห้ากล่อง นะ ทำหมูกระเป๋าหรอก
แซ่บมากจ้ะทุกคนแซ่บหลาย ข้าวหลามของหั่นฝอยจ้ะ
แม่
ฟ้าไม่ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะแม่
เล็บเล็บเล็บ สีหมดละ
ฮะ
สีเล็บหมดละ
อืม
มีไข่ด้วยจ้ะทุกคนไข่ต้มจ้ะ
ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาแล้วไปทำ
โอสอง
อืมไม่น่าเชื่อเลยนะ
น้ำตกหนึ่งขนมจีนน้ำยาป่าหนึ่ง
ตัวเองมาให้นะแลบเดียว
ทั้งหมดสี่จานนะคะสองร้อยสี่สิบค่ะพี่สแกนเหรอคะสแกนนี่ก็ได้แต่พี่
พอมาให้ดูเออ
น้ำเก็บแล้วนะคะไม่มีน้ำเนาะ
น้ำ
จ้าสองร้อยสี่สิบ
ขาไก่จ้ะทุกคน
ค่ะแม่โอนแล้วสี่จาน
อร่อยมากจ้ะทุกคนจ้า เดี๋ยวแม่วา คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนจ้าเดี๋ยวแม่วากินต่อจ้าขอบคุณมากๆจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจจ้าทุกคนจ้า นี่เออมามาเที่ยวกันได้นะตรงนี้วัดไร่ขิงจ้ะก็จะมีงานเทศกาลแบบว่าสงกรานต์เนาะวัดไร่ขิงนครปฐมนะคะมีเทศกาลสงกรานต์แล้วก็จะมีขายของเยอะมากของใช้ของอะไรด้วยของกินด้วยเยอะแยะจ้ะมาทำบุญด้วยกันทุกคนจ้า แล้วคลิปนี้แม่วาขอไปก่อนขอตัวไปก่อนนะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงจ้ะวันนี้เอาบุญมาฝากจ้ะทุกคนวันนี้มาไหว้พระ บุญมาฝากทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะเดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า ไว้เออคลิปนี้ไปก่อนจ้าทุกคนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย